นาฬิการุ่นที่คนไม่ค่อยพูดถึง แต่ตอนนี้ราคามันขึ้นไปโดยที่คุณยังไม่รู้นะครับ ถ้าคุณใส่นาฬิการุ่นนี้หรือโมเดลนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งขาย สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นาฬิกาที่คุณใส่อยู่บนข้อมือ ถ้ามันตรงกับรุ่นที่ผมได้พูดไปราคาขึ้นไม่มีลง ก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมก่อนนะครับ ในเรือนแรกที่ผมจะพูดคือนาฬิกา Rolex Explorer 1 รุ่น 214270 นะครับ มันเป็นนาฬิกาในรุ่นเวอร์ชั่นใหม่ๆ มาพร้อมกับขนาดตัวเรือน 39 มิลลิเมตร เนื่องจากปัจจุบันนี้ในปี 2021 นาฬิกา Rolex Explorer 1 ทำการหยุดผลิตขนาดไซส์ 39 และกลับไปผลิตขนาด 36 เหมือนเดิม เราจึงจะได้เห็นว่านาฬิกาในเวอร์ชั่นของ Explorer 1 ในอดีตนั้นก็เคยนิยมและราคาก็ดีนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันถูกแซงในบรรดานาฬิกาไซส์ 40 มิล แต่ว่า 39 นั้นก็ยังเล็กกว่าอยู่แค่เล็กน้อย แต่ว่า format หรือฟอร์มบนหน้าปัดของเขาก็ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นใน Rolex Explorer 1 นั้นยังราคาไม่ขึ้นในอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ผมจะแสดงให้เห็นนะครับว่าราคานั้นพุ่งขึ้นมาถึง 25% เลยนะครับ จากเดิมทีนั้นอยู่ในราคาประมาณ 8,000 US ดอลลาร์ แล้วก็ขึ้นไปถึง 10,000 US ดอลลาร์ในเวลาแค่ไม่กี่เดือน และในลำดับที่ 2 นะครับ เรามาพูดถึงนาฬิกา Rolex GMT Master 2 แต่ว่ามันมากับเรือนทองรหัสของเขาคือ 116718 เหตุที่ราคาของเขาผมบอกว่าขึ้นนั้นใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนเองนะครับ ตั้งแต่เดือน 3 ปี 2021 วัดไปจนถึงปี 2021 เช่นเดิม แต่ว่าในเดือน 7 นั้นเพิ่มขึ้นมาถึง 30% นะครับ จากเดิมราคาของเขาคือ 40,000 US ดอลลาร์ แล้วก็ขึ้นไปถึง 55,000 US ดอลลาร์ เป็นนาฬิการุ่นหนึ่งนะครับที่มีสีสันสวยงามตัดกับขอบที่เป็นเซรามิกสีดำและรวมถึงตัวเรือนที่เป็น yellow gold เพราะฉะนั้นในความเป็นสีดำตัวเรือนเป็น yellow gold และมันคู่กับสีเขียวได้ดีแบบมากๆ ทีนี้แหละมันจะมาเป็นอีกตัวหนึ่งสำหรับในตระกูลของเวอร์ชัน GMT ไม่ว่าจะเป็นแบทแมนไม่ว่าจะเป็น root beer หรือเป็นเป๊ปซี่นั้นราคามันทะลุไปกระจุยกระจายและตามมาตัวนี้ เป็นตัวที่ถ้าคุณมีคุณก็เทพคนหนึ่ง เพราะว่าราคามันจะไม่ลงอีกแล้ว แสดงว่ากราฟที่ผมเอามาให้ดูนะครับ มันเป็นตัวบอกว่าราคาของมันนั้นพุ่งแบบฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับ 30% เลย ลองไปดูว่าปี 2022 มันจะพุ่งทะยานไปถึงเลขเท่าไหร่ และในลำดับสุดท้ายนะครับ นาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาที่ถูกทิ้งลืมไปหลายปี ผมจะพูดก่อนว่านาฬิกาในเวอร์ชั่น 69173 ขนาดตัวเรือนของเขาแค่ 26 มิลลิเมตร ในแบรนด์ Rolex นั้นก็ยังเลิกผลิตขนาด 26 มิล กลายเป็นสตาร์ทเริ่มต้นคือ 28 มิลลิเมตร แสดงว่าการใส่นาฬิกาแบบ oversize นั้นยังเป็นที่นิยมเป็น 10 ปีแล้วนะครับ แต่ว่านาฬิกาไซส์ 26 มิล รหัสของเขาคือ 69173 ขนาดตัวเรือนของเขาเล็กนิดเดียวเองนะครับ มันเคยมีราคาที่เหมาะสมในราคาท้องตลาด แต่ว่าช่วงหนึ่งก็หายไปและมันกลับมาแล้ว แสดงว่าคนเริ่มที่จะหาซื้อนาฬิกา Rolex นั้นได้ยากกับหน้าปัดที่เป็นคลาสสิก ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดสีขาว porcelain มากับเลขโรมัน รวมถึงหน้าปัดสีสันต่างๆ แต่ความสำคัญของเขาอยู่ที่ขนาดของตัวเรือนนั่นเองนะครับ แสดงว่าเทรนด์ของโลกก็เปลี่ยนไปแล้วเช่นกัน มันเริ่มกลับมาคลาสสิกเหมือนเดิม แสดงว่าการขยับเขยื้อนเทรนด์จากปี 2021 ไปสู่เทรนด์ 2022 นั้น ผู้คนก็เริ่มให้ความสนใจในแบบ formal หรือมีลักษณะของความเหมาะสมคือใส่แล้วเล็กตามขนาดข้อมือของคุณสุภาพสตรีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการวัดค่าของเส้นกราฟในเว็บไซต์ Chrono 24 ที่ผมเอามาให้ดูนะครับ มันไม่ได้หลอกนะครับ มันเป็นไปตามเทรนด์โลก เนื่องจากว่าเว็บไซต์ Chrono 24 เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่รวบรวมผู้ขายจากทั่วโลกนำมาให้ผู้ที่ต้องการซื้อได้ search หาเพื่อหานาฬิกาเพื่อไปสวมใส่แบบจริงๆนะครับ 3 เรือนที่ผมได้พูดไปมันเป็นนาฬิกาที่มีเส้นกราฟที่มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะชอบนาฬิกาในรุ่นแบบไหนก็ตาม มันจะเป็นแบรนด์ Rolex หรือแบรนด์อื่นๆ ที่เรียกว่าเป็น High End คุณก็สามารถซื้อใส่มันแล้วก็ดูเทรนด์ควบคู่ไปด้วยนะครับ แต่ว่าในโลกของการเงินการลงทุนจำเป็นที่คุณจะต้องดูเส้นกราฟให้ได้ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่คาดเดานะครับ แต่ว่ามันเป็นเทรนด์ของโลก แสดงว่าเรื่องสีสันตัวเรือนวัสดุต่างๆ นั้นเป็นที่มาของการจัดหาจัดซื้อกับผู้คนบนโลกใบนี้นั่นเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับตอนที่ผมจะมาทำการวิเคราะห์นาฬิกาในรุ่นต่างๆ ให้กับท่านผู้ชมนั่นเอง Lek Mano